เรื่องแรกครับเป็นเรื่องกรณีที่มีการร้องเรียนเรื่องทุจริตนะครับ น่าจะมีการจัดสร้างสถานีตำรวจ ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นงบไทยเข้มแข็ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผู้ร้อง เป็นทั้งภาคประชาชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานนะครับ ที่ร้องว่ามีการ อนุมัติให้สร้างสถานีตำรวจ ทั่วประเทศทุกกองบัญชาการ แต่หลังจากการดำเนินการอนุมัติไปแล้วมันมีปัญหาในการที่จะจัดสร้างซึ่งขณะนี้ยังสร้างไม่ได้ครับซึ่งเกิดความเสียหาย ต่อพี่น้องประชาชนที่มา ติดต่อ ทางราชการของตำรวจนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ทำงานลำบาก และที่สำคัญเป็นลักษณะที่น่าจะเข้าข่าย การนำเงินภาษีประชาชนที่อาบเหงื่อต่างน้ำมาทุจริต คือมีการร้อง ว่า น่าจะมีการล็อกสเปคให้กับบางบริษัท รวมถึง มีการร้องเรื่องการขอแก้ ที โอ อาร์ หลังจากที่มีการ ได้ประมูลไปแล้วก็มีการแก้ ที โอ อาร์ อีก ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดปัญหา ในเรื่องมีมีการแก้ ที โอ อาร์ ให้ ใช้วัสดุ บางประเภทและน่าจะให้ ใช้วัสดุให้กำหนดบริษัทคือล็อกสเปคกันนะครับซึ่งเรื่องนี้ แต่เดิมเนี่ยนะครับ ผู้ร้องบอกว่าการดำเนินการ ที่จะมีการประมูลโดยกำหนด ที โอ อาร์ เขาแยกเป็นแต่ละกองบัญชาการ แต่ละภาคเช่นภาคภูธรภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดรวมถึงภาคสิบ และกองบัญชาการอื่นๆแต่ปรากฏว่า น่าจะมี เรื่อง อำนาจทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้ มีการ แยกเนี่ยมารวมไว้ที่แทนที่จะแยกเป็นแต่ละกองบัญชาการเนี่ยมารวมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เดียว ซึ่งน่าจะโยงไปถึงนักการเมืองในรัฐบาลที่ผ่านมา อักษรย่อสอเสือนะครับ และผู้ร้องแจ้งว่า น่าจะมี งบประมาณที่ถูก เขาเรียกว่าเป็นเงินงบประมาณที่จะสูญเสียไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องนี้ผมในฐานะหัวหน้าประธาน คณะทำงานในการตรวจสอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โครงการ ซึ่งโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยก็จะต้องตรวจเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ร้องมา ก็ต้องตรวจดูว่าเป็นจริงตามที่เขาร้องว่า มีการชักเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แล้วปัจจุบันเนี่ยผู้ที่จะไป เขาเรียกว่าไปแบ่งงานหรือไปซับมาเนี่ยเกิดปัญหาในการที่จะทำไม่ได้ แล้วโยงไปถึงนักการเมืองอักษรสอเสือจริงหรือไม่ นะครับซึ่งตรงนี้จะมีการตรวจสอบเพื่อจะแก้ปัญหาคือวันนี้ บางกองบัญชาการก็บอกว่ามีการรื้อสถานีตำรวจไปแล้วหรือมีการย้ายทำให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนเมื่อรื้อแล้วขยับไปแล้วแล้วก็สร้างไม่ได้ประชาชนมาติดต่องานก็ลำบากเจ้าหน้าที่ก็ได้ปฏิบัติ หน้าที่ลำบากเพราะเขาวางแผนในการที่จะเตรียมเพื่อขยายโรงพัก และที่สำคัญคือความสูญเสียของงบประมาณแผ่นดิน ที่น่าจะ เกิดจากการที่สอบไปทางทุจริต นี่คือหนึ่งในการลักษณะที่บอกว่าน้ำลด นะครับตอมันก็ผุดกลิ่นมันก็เริ่มเน่า อันนี้ก็จะมีการตรวจสอบต่อไปนะครับซึ่งผมเองจะยื่นหนังสือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายในสัปดาห์นี้ ว่าช่วยตรวจสอบและขอดู อาจจะขอประสานโดยใช้พรบข้อมูลข่าวสาร ของรัฐธรรมนูญนะครับ ไปขอเอกสารทั้งหมด มาอีกครั้งหนึ่งเพราะขณะนี้กรรมกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีการตั้ง ก็จะใช้ช่องทางของพรบข้อมูลข่าวสารโดยจะยื่น ไปยัง รัฐบาลรวมถึงไปยื่นหนังสือให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติในดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่าเกิดความเสียหายต่อประชาชน เกิดความลำบากต่อเจ้าหน้าที่และเกิดความสูญเสียงบประมาณแผ่นดิน ในการที่สอบไปทางทุจริตนะครับ